ผมกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Tom Lecker เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาแจก mod skin กันอีกเช่นเคยนะครับผมลิงก์ผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับมาวันนี้ก็จะมีชื่อ skin ว่า Harley Quin นะครับผมนั่นคือตัวละครในหนังเรื่องโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับนี่ครับผม ข้อมือก็จะเป็นนี้นะครับข้อมือหนามนะครับเห็นไหมครับมีถุงมือ ก็มีรอยสัก ก็มีถุงน่องครับผมที่เป็นถุงน่องสีลายๆนะครับเสื้อแขนยาวนะครับ เหน็บมีดด้วยครับผมส่วนสีผม ก็ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ สองสีครับผมชมพูกับสีฟ้ากางเกงก็สองสีเหมือนกันแล้วก็มีเข็มขัดนะครับ รองเท้าครับผม นี่เลย เอ๊ะไม่เห็นรองเท้าครับ โดยรวมๆก็ถือว่าสวยนะครับสกินนี้ผมยังชอบนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูแล้วกัน ไป ใครที่ชอบก็สามารถ ไป Download กันได้เลยนะครับผม วันนี้ไปเจอมาในเว็บไซต์ก็เลยอยากเอามาแจกเพื่อนๆนะครับผม วิ่งเดี๋ยว ค่อนข้างจะวิ่งเร็วนะครับ สามารถลงได้ทั้ง online แล้วก็ offline นะครับ เดี๋ยวเต้นดีกว่า โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาแจก mod skin เหมือนเดิมนะครับ ลิงก์ก็จะแปะไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับโอเค ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับถ้ามี skin สวยๆเฟี้ยวๆยังไงเดี๋ยวเอามาแจกเพื่อนๆนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ